การเทรด Demand Supply ด้วย Price Action สวัสดีครับ ผม Mixer Krisharlan คลิปนี้นะครับ ผมจะอธิบายนะครับวิธีการเข้าเทรดนะครับ โดยใช้เทคนิคเนี่ย Demand Supply แล้วก็ Confirm ด้วย Price Action นะครับผม เดี๋ยวผมต้องอธิบายนิดนึงก่อนนะครับว่า Price Action เนี่ยมันคืออะไรนะครับ จริงๆแล้ว Price Action นะครับมันแปลตรงตัวเลยคือว่าการกระทำของราคาเนาะราคาในที่นี้นะครับผมจะให้เป็นแท่งเทียนนะครับ Price Action เนี่ยมันคือการที่แท่งเทียนเนี่ยเขาจะบ่งบอกถึงแรงซื้อและแรงขาย ถ้าเป็นแท่งเทียนสีเขียว หมายความว่าอะไรครับ มีการเข้าซื้อเยอะหรือว่ามีแรงซื้อ volume ซื้อเนี่ยเยอะมากๆเลย แต่ถ้าเป็นแท่งสีแดงมีคนขายหรือว่าทั้งตลาดเนี่ยนะครับเขาต้องการขายเนาะมันก็เลยเกิดเป็นแท่งสีแดงนะครับ Price Action เนี่ยนะครับจะใช้ดีมากๆเลยกับโซนนะครับ Demand Supply ซึ่งโซน Demand Supply เนี่ยก็คือโซน Demand เนี่ยจะเป็นโซนของความต้องการซื้อ และ Supply Zone เนี่ยคือโซนของความต้องการขายนะครับ เราจะใช้ สอง อย่างนี้ประกอบกันนะครับ จะทำให้ผลการเทรดของเราเนี่ยดีมากขึ้นนะฮะ ถ้าใครพร้อมแล้วนะครับ ไปชมกันเลย จริงๆแล้วเนี่ยการเทรดด้วย Demand Supply นะครับ Demand เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง รูปแบบนะครับ แล้วก็มี Supply ทั้งหมด สอง รูปแบบนะฮะ ถ้าเป็น Demand แบบแรกเนี่ยนะครับ จะเป็น Demand Drop Base Rally นั่นเอง มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าตอนที่ราคามันร่วงลงมาแบบนี้นะครับ ลงมาปุ๊บ แล้วเกิดการพักตัวแบบนี้ฮะ แล้วก็ขึ้นไปใหม่แบบนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมจะให้เป็น demand นะครับ demand drop base rally นั่นเองนะครับ แล้วก็ราคาก็ร่วงลงมาเนาะ เราจะเข้าเทรดตอนที่ราคากลับมาเท่านั้นนะฮะ ก็คือว่าราคากลับมาที่โซน demand เนาะ หลังจากนั้นนะครับ สังเกตให้ดูตรง price action นะ เกิดการรูดไส้ครั้งหนึ่งนะครับ หมายความว่าอะไรครับ มีการเข้าซื้ออย่างรุนแรง ก็เลยเกิดการรูดไส้กลับทันที และแท่งถัดไปเห็นไหมว่าแท่งนี้นะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ เกิดการรูดไส้อีกครั้งหนึ่ง ไม่พอแค่นั้นนะครับ ก็คือว่าราคาเนี่ยเริ่มมีแรงซื้อเข้ามานะครับ แต่ว่าแรงซื้อเนี่ยยังไม่มากพอที่จะชนะแรงขายทั้งหมดนะครับผม ทีเนี้ยแท่งเทียนถัดไปเนี่ยนะครับบ่งบอกว่าแรงซื้อเนี่ยเข้ามาแล้ว เห็นไหม นะครับแรงซื้อเข้ามาแล้ว แต่ยังไม่ได้มากพอนะครับ แต่ถามว่าถ้าเราจะเข้าเทรดเนี่ยเข้าเทรดได้หรือยังเข้าเทรดได้แล้วนะครับ เพราะว่าแรงซื้อเนี่ยเขาสามารถชนะทั้งหมดนี้ได้นะครับ ก็คือแรงซื้อเนี่ยเริ่มมีมากกว่าแรงขายแล้วเนาะนะครับผมและแท่งเทียนนี้ครับ confirm ว่าแรงซื้อเนี่ยมาเต็มพิกัดเลย ฉะนั้นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าถ้าสมมติว่าเราจะกดเข้าเทรดเนี่ยเราจะต้องมาเข้าที่บริเวณโซน demand เท่านั้นนะฮะ และรอให้ price action เนี่ยมันเกิดก่อน พอมันเกิดแล้วเนี่ยเกิดแรงซื้อขึ้นไปแล้วเนี่ยเราค่อยหาจังหวะในการเข้าเทรดนะครับผมโอเคไหมก็คือว่าสรุปก็คือ demand คือโซนของความต้องการซื้อ เราเจอโซนของความต้องการซื้อและราคาเนี่ยนะครับทั้งตลาดเนี่ยเขามองเห็นว่าโอเคโซนเนี้ยฉันอยากได้ราคาเนี้ยแล้วราคาก็เลย action พอ action เสร็จปุ๊บเนี่ยพอคนเข้าซื้อปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดเป็นแท่งสีเขียวๆใช่ไหมครับเป็นเกิดแท่งเทียนสีเขียวเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เข้าตาม ตลาดเลยนะครับ เพราะถ้าสมมุติว่าตลาดเนี่ยมันไม่ได้บอกว่ามีการเข้าซื้อนะ เราก็จะไม่เข้าเทรด เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเข้าเทรดและให้ตลาดมันบวกได้เลย หรือว่าให้ตลาดมันเขียวได้เลย ฉะนั้นเราจะต้องรอให้นะครับ volume เนี่ยเข้าเยอะจริงๆ แล้วเราค่อยกระโดดเข้าไปตามเขานะครับ เราก็จะได้เก็บกำไรเหมือนเขาเลยนะฮะ อันนี้คือการเข้าเทรดด้วย demand นะครับ และก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับผม ก็คือเป็น demand นะครับ rally base rally เนาะนะครับผมก็จะเป็นตรงนี้อ่า demand rally base rally เป็นยังไงนะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้ขึ้นไปแล้วก็มี base แบบนี้ครับ แล้วก็ขึ้นไปต่อนะฮะ หมายความว่าตรงนี้คือ demand rally base rally ตอนที่ราคามันย้อนกลับมาเห็นไหม เกิดการรูดไส้ก่อนนะครับ แต่ว่าแท่งนี้ยังไม่ได้ confirm ว่ามีแรงซื้อเข้ามา แรงซื้อยังไม่ชนะแรงขายเลยนะครับ แต่แท่งเทียนแท่งนี้ครับบ่งบอกแล้วว่าราคามาแล้ว แรงซื้อมาแล้วครับ เราจะเข้าตอนนี้เลยก็ได้นะครับ หรือจะรอให้ราคาวนกลับมารับเราอีกครั้งหนึ่งและ confirm อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับผม แต่ทีนี้นะครับเมื่อไหร่ที่มันมีแรงซื้อที่โซนความต้องการซื้อแล้วเนี่ยนะครับจะเริ่มพิจารณาในการเข้าเทรดแล้วนะครับ เพราะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะพลาดโอกาสเหมือนตอนนี้นะครับก็คือว่าพอแรงซื้อมันเข้ามาปุ๊บเนี่ยถ้าเราไม่เข้าเลยนะครับโอกาสที่เราจะทำกำไรก็คือราคามันอาจจะไปเลยก็ได้นะครับถ้าในกรณีที่เราเปิดมาแล้วเนี่ยราคามันยังไม่ไปนะครับเราอาจจะรอให้ราคามันกลับมาที่โซนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รอ confirm ด้วย price action นะครับแรงซื้ออีกทีหนึ่งแล้วเราค่อยหาจังหวะเข้าเทรดนะครับ แล้วก็แท่งนี้นะครับก็เป็นแท่ง confirm นะครับที่บอกว่าโอเคนะโซนนี้เกิดการรูดไส้กลับนะครับและเกิดแท่งเทียนแรงซื้อขึ้นมาเต็มแท่งก็คือแท่งนี้นะที่ผมเอาเมาส์ชี้อยู่นะครับผมอันนี้คือการเข้าเข้าซื้อหรือว่าการเข้าเทรดด้วยการใช้ demand นะครับบวก price action นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของ supply zone นะครับโซนของความต้องการขายและบวก price action นะฮะและอีกหนึ่งโซนนะครับก็คือเป็นโซน supply zone นะฮะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้คือเกิดการ drop base drop นะครับเห็นไหมฮะคือโซนนี้นะลักษณะคือเป็นแบบนี้ครับก็คือราคา drop ลงมาแล้วก็ base แบบนี้ แล้วก็ทุบลงมาแบบนี้นะครับผมเนาะหลังจากนั้นเนี่ยก็คือว่าเราจะรอ price action ที่บริเวณนี้นะครับเรามาดูนะครับว่า price action ตรงไหนนะครับที่บ่งบอกถึงนะครับตลาดเนี่ยเขาเทขายนะฉะนั้นคือ supply zone คือโซนของความต้องการขายนะครับเราจะรอให้เกิดแท่งสีแดงเท่านั้นนะครับแล้วเราค่อยหาจังหวะเข้าเทรดนะครับผมทีนี้เนี่ยนะครับผมเราก็มาดูนะครับเห็นไหมว่าตอนนี้ราคาเข้าไปที่โซนและเกิดการรูดไส้กลับสังเกตให้ดูแท่งนี้นะครับเห็นแท่งนี้ไหมครับเกิดแท่งสีแดงเทลงมาแบบนี้แล้วก็เริ่มมีแรงขายเข้ามาแสดงว่าจุดนี้เราอาจจะได้เข้าเทรดแล้วนะครับผมเพราะว่าสัญญาณเนี่ยบอกแล้วว่าเออมีแรงขายเข้ามาแล้วนะนะครับผมและถ้าราคาขึ้นไปอีกรอบนึงนะครับแต่ว่าตอนที่ขึ้นไปเนี่ยนะครับเกิดการรูดไส้กลับและปิดแท่งแดงลงมานะก็ยัง confirm อยู่ว่าตลาดจะขาลงนะครับอันนี้คือการเข้าเทรดแบบ supply รูปแบบที่หนึ่งนะฮะเรามาดูแบบที่สองกันดีกว่านะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูแบบที่สองนะครับก็คือ supply zone นะครับ rally base drop นะฮะ ก็คือตั้งแต่จุดนี้เลยนะครับ ยาวจนไปถึงตรงนี้เนาะซึ่ง supply zone rally base drop เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ก็คือเป็นแบบนี้ราคาขึ้นมาก่อนแบบนี้ฮะและพักตัวพักตัวแล้วก็ทุบลงมาแบบนี้นะครับเราจะหาจังหวะตอนที่เข้าโซนแล้วก็กด sell ลงมานะครับผมหมายความว่าตอนนี้นะครับเป็นลักษณะเหมือนกับเรลลี่ขึ้นไป base แล้วก็ทุบลงมา เราจะหาจังหวะเข้าเทรดคือเห็นไหมครับ เห็นราคาแท่งนี้ไหมตอนที่ราคามันเข้าโซน supply zone เนี่ยและราคามันเกิดการทุบของราคาเห็นไหมครับ price action เนี่ยบ่งบอกว่ามีแรงขายเข้ามา นั่นหมายความว่าอะไรครับ จังหวะนี้เราจะได้กดเข้า sell ตรงนี้ หรือถ้าราคามันย้อนกลับไปที่โซนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แท่งนี้ก็คือ confirm นะครับว่ามีแรงขายเข้ามาจริงๆ เห็นไหมฮะ แท่งนี้นะแรงขายมากกว่าแรงซื้อนะครับ เราก็สามารถกดเข้าเทรดได้เลย นี่คือนะครับเทคนิค Demand Supply นะครับและการ confirm ด้วย Price Action นะผมจะได้เป็นเทคนิคที่เราสามารถใช้เอาไปเทรดได้เลยนะครับผมและสำหรับใครนะครับที่เห็นว่าคลิปวิดีโอนี้ดีมีประโยชน์นะครับ สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับให้กับเพื่อนๆได้ที่เขาสนใจนะครับในการเทรดคริปโตเคอเรนซีนะครับผมและอย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับคลิปวิดีโอนะฮะเกี่ยวกับการอธิบายความรู้คริปโตเคอเรนซีนะครับการเทรดต่างๆนะฮะสามารถที่จะกด subscribe นะฮะและก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะทำมาให้ทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกคนมากเลยครับ สวัสดีครับ